รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการดูดีมีธรรมเช่นเคยครับและแน่นอนนะครับการเริ่มต้นในวันนี้ขอให้เป็นเช้าที่สดใสสำหรับทุกๆท่านเลยนะครับสักครู่หนึ่งครับกลับมากับช่วงแรกของรายการครับ
สนับสนุนโดยกีตาร์โปร่งฟูจิยาม่าโจโจและแชมป์กาโน่กล่องสีเหลืองตรามือรับเหรียญทอง น้ำปลาตราแม่ครัวฉลากทอง และสบู่สมุนไพรผิวนวล
คุณผู้ชมครับสิ่งที่ผิดพลาดบางครั้งก็บอกความถูกต้องได้เหมือนกันนะครับอย่างเช่นนาฬิกาที่ตายก็สามารถบอกเวลาได้ตรงเวลาถึงอย่างน้อยวันละ2ครั้งนะครับฉะนั้นชีวิตเรานั้นสามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดได้เสมอครับ เรามาติดตามในช่วงของธรรมนำบุญกันครับในช่วงนี้ครับ
วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจของวัดรางขาม ตำบลหนองกุม อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจ เกี่ยวกับงานบุญให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสได้ไปร่วมทำบุญ ในวันขึ้นปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ เราไปชมกันเลยครับ
เจริญพรพุทธศาสนิกชน รายการดูดีมีธรรม ผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย อาตมาผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดรางขามตำบลหนองกุ่มอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งตอนนี้ทางวัดรางขามของเรานี่ได้ก่อตั้ง วัดมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2516 ตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่างดำเนินการก่อสร้าง สิ่งปลูกสร้างก็พอมีอยู่บ้างแล้วไม่ว่าจะเป็นศาลาการประเรียน กุฏิสงฆ์ หรือ ศาสนาอื่นๆซึ่งทำในกิจวัตรของสงฆ์ และปัจจุบันในเมื่อปี 2554 ที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมนะคุณโยมปีที่ผ่านมานี้ก็ได้มีการเริ่มก่อสร้างพระอุโบสถขึ้นนะครับตามที่คุณโยมได้เห็นภาพอยู่ทางด้านหลังนี้นะปัจจุบันนี้ก็เริ่มดำเนินการก่อสร้างมาได้1 ปีนะแต่ก็ยังคงยังต้องหาวัตถุปัจจัยเพื่อมาสนับสนุนในการร่วมบุญร่วมกันในครั้งนี้อีกเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งจริงๆแล้วทางวัดของเราตอนนี้นะครับ ก็ กำลังดำเนินการ โครงการหล่อพระประธานขึ้นนะครับคุณโยมซึ่งพระประธานองค์นี้ก็จะเป็นองค์จำลองคล้ายองค์จำลองจากวัดระฆังโฆสิตารามนะครับเพราะฉะนั้นในสาย นักบุญของสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับพรหมรังสีท่านใดที่ร่วมสนใจร่วมบุญร่วมกุศลในครั้งนี้ก็เรียนเชิญได้นะครับมาฝากบุญฝากกุศลกันไว้ที่นี่นะ ซึ่งในวันพิธีดังกล่าวก็จะมีพิธีเททองนะครับเทในพิธีที่วัดของเรานะครับบริเวณมณฑลพิธี มี พระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่นะครับเข้าร่วมในพิธีอย่างมากมายนะคุณโยม ในวันนั้นในปีนี้ซึ่งเป็นปีพุทธยันตีนะเป็นปีพุทธยันตีในวันที่พิธีกรรมในการเทนั้นก็จะเป็นวันที่ 31 ธันวาคมนะ 2555 ที่จะถึงนี้อีก 2-3 วันที่จะถึงนี้แหละข้างหน้าเนี่ยนะคุณโยมนะ พิธีก็ พระเถรา ท่านผู้ใหญ่ก็มาร่วมนะมาร่วม ในเดือนนี้ในเดือนธันวามหามงคลนี้นอกจากจะมี5 เสาร์5 อาทิตย์5 จันทร์แล้ว5 เสาร์5 อาทิตย์5 จันทร์หมายถึงมี5 วันเสาร์นะมี5 วันอาทิตย์แล้วก็มี5 วันจันทร์นะคุณโยมในงานนี้ก็ยังจะมีพิธีในการที่จะปั๊มพระนะครับปั๊มพระ ซึ่งเป็นพระผง องค์เล็กๆนะเพื่อผูกติดกับ แผ่นยันดวงนะครับให้คุณโยมได้ปั๊มพระด้วยมือของคุณโยมเองก็คิดว่าน่าจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ในรายการนี้ไม่ค่อยเคยเห็นที่ไหนเขาทำกันมานะครับที่จะได้นำไปบรรจุในใต้ฐานของ พระประธานที่เราจะทำพิธีในการเททองหล่อในครั้งนี้นะใต้ฐานนะบรรจุที่ใต้ฐานนะคุณโยม ในส่วนของเรื่องการเดินทางมาวัดนะครับถ้าเดินทางทางวัดสะดวกสบายครับตลอดทั้งถนนลาดยางเนี่ยถึงวัดตลอดถึงหน้าวัดเลยทีเดียวคุณโยมถ้าออกจากกรุงเทพมหานครนะครับวิธีการเดินทางง่ายๆก็คือมาเส้นถนนปิ่นเกล้านครชัยศรีนะครับมายังจังหวัดนครปฐมผ่านนครปฐมมาถึงบ้านโป่งก็แยกมาทางกาญจนบุรีนะครับถนนแสงชูโตนะผ่านบ้านโป่งนะครับแล้วก็มาท่าม่วงท่ามะกาท่าเรือ เรื่อยๆมาจะเข้าตัวจังหวัดกาญก็ได้นะคุณโยมหรือไม่ก็ เลี่ยงเมืองออกมาทางเลี่ยงเมืองก็ได้เพราะเส้นทางตามตลอดเส้นทางเราจะมีป้ายลูกศรบอกในการพิธีเททองหล่อพระประธานอย่างชัดเจนอยู่ตลอดเส้นทางคุณโยมนะซึ่งเสร็จภารกิจจากตรงนี้ทำพิธีหล่อเสร็จแล้วนะ คุณโยมจะท่องเที่ยวพักผ่อนในตัวจังหวัดกาญจนบุรีก็ได้นะฮะอยู่ในช่วงของการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพราะอยู่ในช่วงของเทศกาลพุทธยันตีวันสุดท้ายพอดีนะครับสำหรับ นักบุญนะครับก็ขอเรียนเชิญคุณโยม นะฮะเข้าร่วม สำหรับเบอร์โทรศัพท์นะครับที่คุณโยมจะสามารถติดต่อได้สะดวกสอบถามเส้นทางหรือว่าสอบถามเกี่ยวกับงานบุญในครั้งนี้ก็เบอร์ของอาตมาเองนะครับ เบอร์ 081-754-5727 ขอย้ำอีกครั้งนะ 081-754-5727 ก็ ในช่วงท้ายนี้อาตมาก็ขออวยพรสำหรับ พุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลายนะครับผู้ที่จะสนใจไม่ว่าฝ่ายธรรมะไม่ว่าจะทำบุญที่ไหนหรือยังไงนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีเป็นสิ่งที่ดีทางนั้นนะครับอย่างนั้นอาตมาก็ขอฝากเรียนเชิญนะครับผู้มีจิตศรัทธาได้หลายได้มาฝากบุญไว้ร่วมกันนะครับยังวัดรางขามของเรานะครับในวันที่31 ธันวาคมนะครับพิธีเททองในเวลา 14:59 น.นะครับและขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงคุ้มครองนะครับพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลายนะมีแต่สิ่งดีๆตลอดเข้ามาตลอดชีวิตนะครับ และก็ขอมีความโชคดีสุข ตลอดไปในปี 2555 ทุกประการเทอญขอเจริญพร